สวัสดีนักเรียนที่รักทุกคนค่ะ ในวันนี้นะคะจากการที่เราได้ศึกษานะคะ ในเรื่องของพื้นฐานท่ารำทางนาฏศิลป์ไทย ท่านาฏยศัพท์ และภาษาท่ารำกันไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทดสอบการปฏิบัติกันนะคะ ในเรื่องของท่านาฏยศัพท์ค่ะ มิตรมีตัวอย่างการปฏิบัติ และขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ได้ปฏิบัติแล้วส่งคลิปวิดีโอ เข้ามาส่งงานในไลน์กลุ่มของห้องเรียนเรานะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราจะไปฝึกปฏิบัติพร้อมกันเลยค่ะ
การปฏิบัติท่านาฏยศัพท์ด้วยการใช้มือ เริ่มจากการจีบ จีบหงาย จีบคว่ำ จีบส่งหลัง จีบปรกหน้า จีบปรกข้าง ต่อไปเป็นท่าตั้งวงค่ะ ตั้งวงบน ตั้งวงกลาง ตั้งวงล่าง ตั้งวงหน้า ตั้งวงเทิด เรามาฝึกพร้อมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลักษณะวงและการกันแขนของพระและนางจะมีความแตกต่างกันนะคะ สำหรับการตั้งวงบนของตัวพระนั้นปลายนิ้วจะอยู่ระดับแง่ศีรษะค่ะ นักเรียนหญิงนะคะ ตัวนางปลายของมือจะอยู่ที่ระดับหางคิ้วค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ จีบหงาย จีบคว่ำ จีบส่งหลัง จีบปรกหน้า จีบปรกข้าง ตั้งวงบน ตั้งวงกลาง ตั้งวงล่าง ตั้งวงหน้า ตั้งวงเทิด
ค่ะนักเรียนคะจากการฝึกปฏิบัติท่านาฏยศัพท์นะคะ คราวนี้ถึงเวลาที่เด็กๆจะต้องแสดงความสามารถแล้วค่ะ ขอให้เด็กๆทุกคนนะคะ ฝึกปฏิบัติและถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ส่งมาในงานในกลุ่มไลน์นะคะของห้องเรียนนะคะลูก ขอให้เด็กๆทุกคนมีความสุขกับการฝึกปฏิบัติท่ารำนะคะ มิตรรอชมผลงานของเด็กๆอยู่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ